Luis García จอมเวทจิ๋วแห่งอิสตันบูล ลุยส์ คาบิเยร์ กาเซียซัน เกิดเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน คริสตศักราช 1978 ที่เมืองบาดาโลนา ประเทศสเปน เขาเป็นที่รู้จักในฐานะกองกลางตัวรุกหรือปีก ที่มีทักษะเฉพาะตัวสูง การยิงประตูที่เฉียบคม และการเคลื่อนไหวที่คาดเดายาก 1. จุดเริ่มต้นที่บาร์เซโลนาและการเดินทางในลาลิกา เด็กปั้นลามาเซีย กาเซียเติบโตมาจากศูนย์ฝึกเยาวชนลามาเซียของบาร์เซโลนา เคียงข้างกับผู้เล่นในอนาคตอย่างชาบี้ เอร์นันเดส และกาเลส ปูโย ประสบการณ์ยืมตัว เนื่องจากโอกาสในทีมชุดใหญ่บาร์เซโลนามีจำกัด เขาจึงถูกส่งตัวไปสั่งสมประสบการณ์กับหลายสโมสรในสเปน เช่น บายาโดลิด โตเลโด และเตเนริเฟ ซึ่งการเล่นภายใต้การคุมทีมของราฟาเอล เบนินเตส ที่เตเนริเฟ ได้สร้างความผูกพันที่สำคัญในอนาคต แจ้งเกิดเต็มตัว หลังย้ายไปแอตเลติโกมาดริดในปี 2002 เขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น ก่อนจะถูกบาร์เซโลนาซื้อกลับไปเล่นในทีมชุดใหญ่อีกครั้งในปี 2003 2. สร้างตำนานที่ลิเวอร์พูล 2004 ถึง 2007 สู่พรีเมียร์ลีก ในปี 2004 ราฟาเอล เบนินเตส ซึ่งเพิ่งเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล ได้ดึงตัวลุยส์ กาเซียมาร่วมทีมด้วยค่าตัวประมาณ 6 ล้านปอนด์ ความมหัศจรรย์และสไตล์การเล่น ในช่วงที่อยู่กับลิเวอร์พูล กาเซียกลายเป็นขวัญใจของแฟนบอลทันทีจากสไตล์การเล่นที่เต็มไปด้วยไหวพริบและเทคนิคที่แปลกตา เขายิงประตูที่สวยงามและจ่ายบอลที่สร้างสรรค์อยู่เสมอ ประตูแห่งยุโรป เขาคือผู้เล่นที่ขาดไม่ได้ในเส้นทางสู่แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2005 และเป็นเจ้าของประตูในตำนานที่ทุกคนจดจำ ลูกยิงวอลเลสใส่ไบเออร์เลเวอร์คูเซนในรอบ 16 ทีม ลูกยิงไกลสุดสวยใส่ยูเวนตุสในรอบก่อนรองชนะเลิศ ประตูผีหรือ Ghost Goal ใส่เชลซี ในรอบรองชนะเลิศที่เป็นประตูเดียวในเกม และเป็นที่ถกเถียงกันจนถึงทุกวันนี้ แต่ก็เป็นประตูที่ส่งลิเวอร์พูลเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศที่อิสตันบูลได้สำเร็จ ความสำเร็จสูงสุด เขาเป็นหนึ่งในฮีโร่ของปาฏิหาริย์แห่งอิสตันบูล ที่ลิเวอร์พูลพลิกกลับมาชนะเอซีมิลาน และคว้าแชมป์ยุโรปได้สำเร็จในปี 2005 3. อาชีพนักเตะพเนจรและบทบาทใหม่ การเดินทางรอบโลก หลังออกจากลิเวอร์พูลในปี 2007 กาเซียก็ยังคงค้าแข้งต่อไป โดยย้ายไปเล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดอีกครั้ง ราซิงซานตันแดร์ สเปน และพานาทิเนกอส กรีซ ผจญภัยในทวีปอื่น ช่วงท้ายอาชีพ เขากลายเป็นนักฟุตบอลสเปนที่กล้าออกไปผจญภัยในลีกที่แปลกใหม่ เช่น ปูเอบลา และปูมาสยูนัม ในเม็กซิโก แอตเลติโกโกลากา ในลีกอินเดีย และปิดท้ายอาชีพกับเซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์ในออสเตรเลีย ซึ่งทำให้เขาได้สัมผัสฟุตบอลในหลายวัฒนธรรม ทีมชาติ กาเซียติดทีมชาติสเปนในช่วงสั้นๆ และเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติชุดฟุตบอลโลก 2006 นักวิเคราะห์ฟุตบอล และทูตสโมสร หลังแขวนสตั๊ดกาเซียยังคงมีชื่อเสียงในฐานะนักวิเคราะห์ฟุตบอลที่มีอารมณ์ขัน และให้มุมมองที่น่าสนใจ โดยเฉพาะการวิจารณ์ลาลีกา และเขาเป็นทูตสโมสรให้กับลิเวอร์พูลมาจนถึงปัจจุบัน ข้อคิดที่น่าสนใจ Luis García คือนักเตะที่แสดงให้เห็นว่า ไม่จำเป็นต้องมีรูปร่างสูงใหญ่ หรือพละกำลังมหาศาล แต่การมีวิสัยทัศน์ เทคนิค และจังหวะการเล่นที่เฉียบขาด ก็สามารถสร้างความแตกต่างครั้งใหญ่ และเป็นส่วนสำคัญในการคว้าแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปได้